วัสดีครับตสวัสดีครับคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะอา
สวัสดีค่ะ
อ่านี่
จารย์ค่ะ
ประธานชุมชนบ้านเพิ่มค่ะ
อ่า นี่แหละครับ
ค่ะ
อยู่ด้วยกัน
เป็นกรรมค่ะ
กรรมการชุมชนค่ะ
ครับอยาก
กรรมการชุมชน
อยากถามนิดนึงครับเอ่อวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดตุลาหกสามเอ่อชุมชนบ้านเพิ่มเองมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
เอ่อวันนี้ก็มีเอ่อการแห่นะคะประเพณีลอยกระทงก็มีจะมีเอ่อเริ่มพิธีสี่โมงเย็นนะคะแห่แห่กระทงของเทศบาลเอ่อมีหน่วยงานมีโรงเรียนแล้วก็มีชุมชนนะคะ
อืม อืม
ทั้งหมดประมาณเอ่อก็ประมาณยี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ค่ะรวมทั้งหมดนะคะยี่สิบห้าแล้วก็มีนางนพมาศประมาณยี่สิบสอง
ครับ ของ บ้านเองก็ส่งทั้งสองอย่างไหม
ส่งสองอย่างค่ะ
ส่งกระทงตอนนี้กระทงกำลังทำอยู่เนาะเดี๋ยวมาเนาะ
กระทงแล้วก็ ใช่ค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
อันนี้วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ช่วงนี้เก้าสามเก้าโมงเช้าเนาะ
เอ่อ
ตอนนี้ประมาณสามโมงเช้าเนาะ
อันนี้ก็ประมาณสักเที่ยงอะค่ะมาถึง
อ่าตอนนี้สามโมงเช้าอีกสักสองชั่วโมงก็มาถึงเดี๋ยวก็ประกอบรถนะครับเอ่อนางนพมาศนี่เอ่อได้ตัวแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ
สวยค่ะ
แอบแอบอยู่เนี่ยว่าจะไปดูจังไหน <laughs> แต่งตัวไหนอยู่ไหนเนาะ
<laughs> แต่งตัวอยู่ค่ะแต่งตัว
แต่งตัวอยู่ค่ะ
อยู่แต่งตัวอยู่ลานเจ้าสาว
อ๋อแล้วเจ้าสาวโอเควันนี้อ่าอันนี้ก็
อันนี้อันนี้หนูทำทำเองค่ะ
กระทงให้ให้นางนพมาศไหมหรือยัง
อันนี้ทำไปลอย
ไม่ไม่ค่ะทำเป็นรอยครอบครัวหนึ่งอัน
ไง อ๋อผมก็อันนี้แต่งเองนี่เอ้ย
ค่ะ
ของ
อันนี้อันนี้มะละกอค่ะ
เอาเอาเอาอะไรทำนะ
มะละกอ
ฮะไม่เคยเห็นสักที
สวย ค่ะอันนี้แหละมะละกอนี่
มะละกอ
เอาขีดเอาบางๆเหมือนเอามีด
เอาเอามีดปอกอะค่ะ
ปอกบางๆแล้วก็มาพับไปพับมาเออเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ อันนี้หนูทำเอง
สวยไหมคะ
เออสวยสวยมากเลยครับได้ไป
สวยสวยสวย อันนี้ยังไม่ได้คืนเลย
อันนี้เพิ่ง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 รอบ
เพิ่งทำ
เพิ่งรอบแล้วเราจะทำคืนคืนอีกรอบไหม
เอ่อทำข้างใน
หรือ ทำข้างในแต่งแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่
โอเคครับ
ค่ะ
เอ่อมะเขือเทศ
อืมครับขอให้
เป็นกุหลาบ
ขอให้เอ่อกิจกรรมบ้านเองช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องหรือน้ำท่วมนี่เราได้ได้ได้รับโทษรับรับไอ้ภัยพิบัติอะไรถึงไหมมันมันมัน
อ๋อในในชุมชนมีค่ะมีมีน้ำท่วมบ้านค่ะ
มีคาบเกี่ยว อยู่อยู่อยู่ตรงไหนบ้างครับอยู่แถวๆไหน
เขาเขา เอ่อก็อยู่ติดติดลำเชียงไก่นะคะ
ท่าหิน
อยู่บริเวณลำเชียงไก่เนาะ
ใช่ค่ะติดลำเชียงไก่ก็ประมาณหกเจ็ดหลังของของบ้านเพิ่มนะคะ
เจะหลังของเฉพาะบ้านเพิ่ม
ค่ะค่ะแล้วก็มีไรนาก็สูญหายเสียหายบ้าง
เนาะ บางแต่ไม่มากเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะมีมีอยู่เจ้านึงมาท่วมหมดเลยค่ะมิดเลย
ได้ข่าว อืม แถวบ้านยายยายอะไรลุงอ่อนฟังนู่นล่ะ
อ่าค่ะ
อ๋อถั่วเหมือนกัน
เด้อ
อันนั้นก็เขาเหมือนกันแต่ว่าไม่ยังไม่ถึงบ้านนะคะเขา
เขา
อ๋อ
เพราะว่าเขาพูนที่สูงมันมันจะเป็นพวกเอ่อเขานะคะท่วมเขาใช่
เอ่อเขาเขาเสียหายบ้างนิดหน่อยเนาะ
ค่ะก็เขาบ้างบ้างแต่มันเป็นร่องน้ำ
บอบ อืมได้ข่าว
อาจารย์
เข้าบ้าน
ได้ข่าวไอ้ได้ข่าวว่าบ่อปลาปลาออกหมด
ใช่เพราะว่าของของ
<laughs> ใช่ไหม
จ้ะ
ของอาจารย์มนูนอ่ะแกแกปล่อยป๋าแล้วที่นี่น้ำมันก็เข้าได้
<laughs> ครับ
ค่ะ
วันนี้ล่ะก็เขาเอาของไปแจก
นี่แต่นี่เด็กวันนี้น้ำลดลงไหมเริ่มลดมั้ง
ลดค่ะเขาบอกว่าลด
รถ
ลดเนาะ
อยู่ติดหวยบอกว่าลดค่ะ
โอ้ติดหน่วยโอเคครับ
ไปดูตรงอุโมงค์ก็เริ่มรถแล้วถนน
อ่า โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งอันนี้ก็อะไรนะประธานชุมชน
ประธานชุมชน
ค่ะ
บ้านเพิ่มเทศบาลตำบลโนนสูงอันนี้เป็นคณะกรรมการกรรมการชื่ออะไรเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็กรรมกรรมการค่ะ สวรรค์ตัวประคำจ้ะ
สวรรค์โตประคำชื่ออะไร
สวรรค์
ธิดารัตน์อินวิเศษ
ที่ ครับขอบคุณมากครับวันนี้ให้ข้อมูลขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ